มีนาคม เดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรม ลำไส้ใหญ่อยากบอกอะไรเพื่อคนไทย ลำไส้ต้องดี ซึ่งภายในงานมีการเสวนาในหัวข้อ ลำไส้ใหญ่อยากบอกอะไรเพื่อคนไทย ลำไส้ต้องดี ที่สรุปสถานการณ์ของคนไทยกับโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ รวมถึงวิธีการรับมือและการแนะนำการออกกำลังกายบริหารหน้าท้อง กระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมบริการจากทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และภาคีเครือข่ายที่มาร่วมรณรงค์ต้านภัยมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงภายในงาน
ก็ปกตินะครับในเดือนมีนาคมของทุกๆปีนะครับจะเป็นเดือนแห่งการรณรงค์เรื่องของการเฝ้าระวังเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับก็ปีนี้ทางศูนย์ทางเดินอาหารและตับนะครับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับก็ได้จัดโครงการนะครับเพื่อตอบสนองกับสิ่งที่เรารณรงค์นี้นะครับเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและป้องกันการเกิดเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ
ในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ การผ่าตัดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการรักษาที่ทำให้โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่หายขาดได้ จากในอดีตเนี่ยที่ผ่าตัดแผลใหญ่ ถัดมาก็คือการผ่าตัดแผลเล็กผ่านทางช่องท้อง แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือการใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยผ่าตัด ข้อดีก็คือแผลเล็กพักฟื้นไว ในช่องท้องเนี่ยก็บาดเจ็บอวัยวะในช่องท้องได้น้อย เสียเลือดน้อย แล้วก็เป็นผลดีกับคนไข้โดยเฉพาะในเคสที่เป็นก้อนใหญ่ๆผ่ายากๆค่ะ แทนที่เราจะต้องมาเจอกับแผลที่ใหญ่ เจ็บก็เยอะแล้วมีภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดได้เนี่ยถ้าเกิดผ่าตัดแผลเล็กมีหุ่นยนต์มาช่วยผ่าตัดก็ดีทั้งกับคนไข้แล้วก็ทั้งกับคนที่ผ่าตัดด้วย
คือถ้าในข้อมูลของจำนวนอุบัติการณ์การเกิดเป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยครับถ้าในประเทศไทยเองเนี่ยเราพบว่าการเสียชีวิตเนี่ยจากมะเร็งลำไส้ใหญ่อยู่ที่ประมาณอันดับ3ของโรคมะเร็งทั้งหมดนะครับโดยที่มีอุบัติการณ์ของตัวเรื่องของเคสที่มีเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่รายใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 เคสต่อปีนะครับแล้วก็มีการคนเสียชีวิตจากเรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยปีหนึ่งประมาณ 10,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในอัตราที่เรียกว่าเยอะนะครับเมื่อเทียบกับมะเร็งทุกๆชนิด
ก็แนะนำว่าคนไข้นะคะที่มีอายุมากกว่า 45 ปีขึ้นไปที่ไม่เคยมาคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่อะค่ะทุกวันนี้ก็มีการคัดกรองที่เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะคะคือการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะคะ เป็นวิธีที่ทำง่ายแล้วก็ไม่ได้น่ากังวลนะถ้าสามารถเจอติ่งเนื้อก็สามารถตัดติ่งเนื้อไปได้เลยค่ะ
จริงๆวันนี้ในงานก็มีการเสวนานะครับของทีมแพทย์ทีมนักโภชนาการแล้วก็ทีมนักกายภาพบำบัดนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีบูธให้เยี่ยมชมนะครับทั้งบูธของการส่องกล้องจากทีมพยาบาลบูธของทีมอาหารเสริมต่างๆรวมถึงของนักโภชนาการแล้วก็นักกายภาพบำบัดมาอธิบายเพิ่มเติมให้กับผู้ที่สนใจเข้าร่วมฟังอย่างละเอียดครับผลการตอบรับผมคิดว่าวันนี้โดยรวมดีมากๆเลยนะครับดีเกินคาดเลยมีผู้เข้าร่วมมากกว่า500คน
ครับ
ซึ่งก็ทุกคนก็ดู ให้การตอบสนองแล้วก็ดู enjoy กับงานครั้งนี้ครับ
โดยปกติแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเราก็จะมีรูปแบบของการรณรงค์ตามแคมเปญต่างๆที่สอดคล้องกับองค์การอนามัยโลกหรือสอดคล้องกับเรื่องของนโยบายเชิงประเทศนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับโดยเฉพาะอย่างในเดือนนี้เองนะครับเดือนมีนาคมก็เป็นเดือนของมะเร็งลำไส้ใหญ่จริงๆที่เดือนที่ผ่านมาของเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นวันมะเร็งโลกนะฮะในศูนย์ทางเดินอาหารของตับเองศูนย์ทางเดินอาหารของตับ ศูนย์ทางเดินอาหารและตับของเราเองเนี่ยจริงๆก็จะมี การรณรงค์2ครั้งใหญ่ๆต่อปีนะครับก็คือในเดือนนี้นะครับแล้วก็เดือนกรกฎาคมแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับเราสามารถติดตามได้ครับเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แบบนี้อยู่เรื่อยๆครับสามารถติดตามได้เลยครับตัวเรื่องของมะเร็งลำไส้เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเลยนะครับนะถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและมีการคัดกรองอย่างเหมาะสมเนี่ยเป็นมะเร็งที่สามารถป้องกันได้นะครับนะรูปแบบการป้องกันมีการป้องกันหรือการคัดกรองเนี่ยได้หลายวิธีมากๆนะครับ ต่อให้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เองเนี่ยเราก็จะมีการรูปแบบการรักษาที่เป็นสหสาขาเป็นสหวิชาชีพนะครับในการดูแลนะครับมีการออกแบบการรักษาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวและไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเปิดใจกับการดูแลเรื่องของลำไส้ใหญ่
ก็อยากจะฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อย่างที่คุณหมอวรวัฒน์แจ้งไปมีกิจกรรมแน่นๆดีๆแบบนี้ทุกเดือนเลยก็ให้ติดตามผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าทาง LINE หรือช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับฝากไว้ ตรงนี้ด้วยครับ